ส่วนที่จังหวัดสงขลาครับ โครงการเติมเงิน Digital Wallet 10,000 บาท เป็นความหวังของประชาชนที่จะนำเงินส่วนนี้มาเสริมเติมความฝัน ทั้งสร้างอาชีพ มีรายได้ กระตุ้นการใช้จ่ายภายในพื้นที่เศรษฐกิจ ก็จะดีขึ้นตามมาติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
Wallet ไม่ใช่เป็นแค่ความฝัน แต่กำลังเป็นความจริงครับ นโยบาย Digital Wallet นี้ คือนโยบายที่ประชาชนเป็นกลไกสำคัญในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ ผ่านสิทธิการใช้จ่าย 10,000 บาท
โครงการเติมเงิน Digital Wallet 10,000 บาท ถือเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐทั้งผลักและดัน มีความคืบหน้าออกมาเป็นระยะระยะ โดยนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่าน Digital Wallet ครั้งที่ 2 ดูเหมือนจะมีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งวันที่ 10 เมษายนนี้อยากให้ประชาชนรอฟังข่าวดี เพราะจะมีข้อสรุปทั้งหมด และเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนเมษายน เสียงประชาชนคนปักใต้ที่ยังคงเชื่อมั่นว่าการเดินหน้าโครงการจะเป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนด และจะได้ใช้จ่ายในเร็ววัน เพราะนี่คือเงินที่จะสร้างฝัน เพิ่มโอกาส ลดความเดือดร้อน ต่อยอดอาชีพ จนเปลี่ยนเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัว หลายคนต่างเฝ้ารอ ติดตาม และยังคงมีความหวังจากโครงการช่วยเหลือของรัฐบาล เพราะด้วยเศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีแหล่งเงินทุน เงินก็หมุนไม่ทัน แถมมีภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เพราะข้าวยากหมากแพง ถ้าได้เงิน 10,000 บาทมาก็จะพาให้ใจชื้นขึ้นได้บ้าง แบ่งเบาภาระได้อย่างมาก จึงอยากให้รัฐบาลเดินหน้าโครงการนี้ให้สำเร็จโดยเร็ววัน
ก็ช่วยได้หลายอย่างนะคะใช่คนที่ว่าคนลำบากลำบากอย่างนี้เขาก็ไม่มีใช่ไหมก็ได้ใช้ได้จ่ายตรงนี้ ใช่ไหมแล้วพี่ก็ได้ขายของได้ด้วยลงทุนการค้าของพี่เนี่ยใช่ไหมบางทีพี่ก็หมุนไม่ทัน เออทยอยให้ก็ได้ไม่ต้องให้หมดทีเดียว10,000ก็อยากได้ตรงนี้เหมือนกัน ถูกไหมก็อยากได้ตรงนี้ใครถามว่าอยากได้ไหมอยากได้พี่ก็อยากได้
ดูว่าวังนี้หาดใหญ่ก็เงียบไม่มีคนเลยดูว่ามันได้เบี้ยนี้มา อาจจะ ช่วยได้เยอะ ซื้อของอะไรก็ได้ เศรษฐกิจดีขึ้นนะสมมติได้คนละหมื่นนี้ นายกนี้ไม่โกหกหรอกนะว่าเขาให้อยู่แล้วก็บอกว่าให้ก็ต้องให้ ตอนนี้ประชาชนรออยู่ตอนนี้รอเงินหมื่นอยู่ ให้ก็ให้ถ้าได้ทั้งนั้นแหละเราจ่ายที่ไหนก็ได้ให้ก็บอกให้เราได้ทั้งนั้นแหละ
นอกจากนี้ยังคงตั้งความหวังกับโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทอย่างมาก เพราะอยากจะนำเงินมาใช้จ่ายบรรเทาภาระต่างๆได้หลายอย่าง ถ้าได้เงินก้อนนี้มาก็จะพาซื้อวัตถุดิบ อุปกรณ์เครื่องทำมาหากิน ค้าขายให้มีรายได้มาใช้จ่าย ถึงแม้จะมีข้อจำกัดการใช้เงินอยู่บ้าง แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เงินช่วยเหลือเลย จึงฝากถึงรัฐบาลเร่งรัดทำให้ได้ เพราะนี่คือความหวังที่ประชาชนรอฟังเงินหมื่นมาช่วยฟื้นเศรษฐกิจ
คือช่วยได้เยอะค่ะ10,000นี่คือใช้ในชีวิตประจำวันนี้ได้เยอะมาก คือสามารถจะมาซื้อข้าวของเครื่องใช้ได้เพื่อหรือจะมาลงทุนต่อยอดธุรกิจอะไรได้ด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะ คือถ้าได้นี่คือทุกคนประชาชนทุกคนก็คาดหวังอยู่แล้วว่าอยากจะได้
นี่คือเสียงประชาชนที่ยังหวังกับนโยบาย Digital Wallet ว่าจะช่วยสร้างโอกาส ช่วยประชาชนที่ไม่มีเงินทุนในการตั้งตัว เงินหมื่นนี้จะสร้างเป็นอาชีพ เพิ่มรายได้ ปรับชีวิตให้ดีขึ้น ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา